สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงของคนที่เกิดทั้ง12ราศีว่าการงานการเงินความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรค่ะชะตาของท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะประจำเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพซีลอนขึ้นมาค่ะลักษณะการงานในเดือนนี้เป็นลักษณะของการทำงานเพื่อผู้อื่นซะส่วนใหญ่นะคะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ การงานไม่ค่อยเร่งรีบมากหรือไม่ค่อยติดขัดมากมีช่องทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นถ้าหากคิดจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็สามารถทำได้ในเดือนนี้ของคุณนะคะผู้ใหญ่มักจะส่งเสริมหรือเป็นผู้อุปถัมภ์ทำให้เกิดสิ่งดีๆตามมาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเอาอกเอาใจหรืออ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้นะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยสมหวังในสิ่งที่คุณคิดนะคะในส่วนของการเงินนะคะช่องทางทำเงินใหม่ๆจะมีเข้ามานะคะจากเพื่อนจากเพศตรงข้ามนะคะหรือจากหุ้นส่วนนะคะพยายาม พิจารณาไว้นะคะเพราะว่าโอกาสแบบนี้จะทำให้คุณได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ได้ได้จากตัวคุณเองแต่ได้จากผู้อื่นค่ะในส่วนของความรักมีเหตุไม่ค่อยได้ดั่งใจคนรักมักจะห่างเหินหรือห่างหายนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่คุณทำให้คุณรู้สึกเหงาใจไปบ้างนะคะสำหรับดวงคนโสดอาจจะได้พบกับคนที่อายุมากกว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเข้ามาในชีวิตแต่คุณมักจะไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ค่ะแต่สำหรับรายที่ชอบผู้ใหญ่กว่าอันนั้นยกเว้นเป็นกรณีพิเศษนะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ